แอมโย รสชาติน้องใหม่ กล้วย
กล้วยไม่เคลือบ
สูตรไม่ใส่น้ำตาลเหมือนเดิม นัวหอมกล้วยมาก
กล้วยไวท์ช็อก
หวานหอมคืออร่อยมาก สายหวานคือ enjoy แน่นอน
กล้วยดาร์กช็อก
กล้วยบวกดาร์กช็อก perfect combination ค่ะ